The matter what matters to you.
5 Minute Matter 5 ข่าวที่น่าสนใจประจำวันที่ 30 มีนาคม 2565 คณะรัฐมนตรีมีมติไม่รับร่างพรบสุราก้าวหน้า โดยครม.มีความเห็นว่ายังมีข้อกังวลเกี่ยวกับมาตรฐาน คุณภาพ และสิ่งแวดล้อมในการผลิต รวมถึงควรมอบหมายให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาแก้ไขกฎกระทรวงในบางเรื่อง เพื่อไม่เป็นการจำกัดเสรีภาพของประชาชน แต่ยังควบคุมดูแลการผลิตสุราภายใต้มาตรฐานด้านสุขภาพของผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ซึ่งไม่จำเป็นต้องแก้ไขร่างพรบภาษีสรรพสามิต ร่างกฎหมายอีกฉบับที่ครม.ยังไม่รับไปพิจารณาต่อนั่นก็คือ ร่างพรบสมรสเท่าเทียม ซึ่งที่ประชุมครม.มีความเห็นว่าเจตนารมณ์คล้ายคลึงกับร่างพรบคู่ชีวิตที่เคยเห็นชอบไปแล้ว ซึ่งครอบคลุมหลายมิติ โดยขณะนี้กระทรวงยุติธรรมได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาเพิ่มเติมตามที่คณะกรรมการประสานงานสภาเสนอ คาดว่าจะเสร็จในเดือนเมษายนนี้ ท็อปนิวส์ถอนตัวร่วมผลิตรายการทั้งหมดกับสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 กรณีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รายการข่าวเที่ยงช่อง 5 ซึ่งผลิตโดย Top News ดำเนินรายการโดยอัญชลีไพรีรักษ์และกิติมาธารารัตนกุลกำลังเสนอข่าวเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครน ก็เกิดการตัดรายการไปอย่างกระทันหัน ท่ามกลางกระแสข่าวว่าทางช่อง 5 มีความกังวลถึงภาพลักษณ์ประเทศไทยต่อสงครามดังกล่าว หลังจากที่รอคอยผลมาสักพักใหญ่ ในที่สุดกกต.ก็ได้รับรองผลการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่ โดยรับรองให้สุรชาติเทียนทองเป็นสสเขตหลักสี่อย่างเป็นทางการแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา สุรชาติได้รับคะแนนเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งเหนือผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล พรรคกล้า และพรรคพลังประชารัฐได้สำเร็จ หน่วยงานที่ดูแลเรื่องโบราณสถานในอิตาลีได้เริ่มใช้สปอต หุ่นยนต์สุนัขสี่ขา ผลิตโดย Boston Dynamics มาช่วยเก็บข้อมูลด้านความปลอดภัยของสิ่งปลูกสร้างในโบราณสถานเมืองปอมเปอี เหตุผลก็คือ เมืองปอมเปอีเต็มไปด้วยซอกซอยและพื้นที่เล็กๆ ซึ่งสปอตมีความสามารถทำงานเก็บข้อมูลในพื้นที่เหล่านี้ได้ โดยเจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าจุดประสงค์คือเพื่อทำให้การเก็บข้อมูลที่มีอยู่มีคุณภาพมากขึ้น